ทำไมอ่ะ
อ๋อเราอ่านหนังสืออ่ะ
ไปพักกันไหมหิวแล้วอ่ะ
อืม
ไป ไม่กินเหรอ
อืมเดี๋ยวกิน
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ
อืมจริง
ขนาดทาครีมกันแดดแล้วนะยังไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ร้อนมาก
เราว่าช่วงเนี้ยคือแบบเกิดภาวะโลกร้อนที่แบบรุนแรงมากขึ้นดี
เขาว่าก็งั้นแหละ แสบผิวไปหมดเลย
หรือว่านี่ โลกจะกำลังเข้าสู่ภาวะโลกร้อนแล้วจริงๆอะ ไม่ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักและตระหนักถึงปัญหาของสภาวะโลกร้อนกันค่ะ ถ้าถามว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยคืออะไร ก็ต้องบอกว่าเป็นสภาวะที่โลกเนี่ยไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีของดวงอาทิตย์นะคะ ออกไปได้อย่างปกติทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้สัญญาณเบื้องต้นของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็ได้ปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นสมควรหรือไม่ที่เราจะรอจนกว่าจะมีข้อมูลหรือว่ารอจนกว่าพร้อมที่จะแก้ไขมัน ซึ่งณเวลานั้นก็อาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ค่ะ แล้วคุณล่ะทำอะไรเพื่อโลกของเราบ้างหรือยัง